เรื่องเขากระโดงนะครับตอนนี้ก็ต้องติดตามกันให้สุดและติดตามกันอย่างต่อเนื่องก็อย่างที่เราทราบนะครับว่าตอนนี้นะครับทางคุณภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ยกำลังที่จะให้นะครับทำการนะครับ เพิกถอนเอกสารสิทธิ์บริเวณเขากระโดงโดยเฉพาะเวลาบริเวณตรงกลางทั้งหมดเนี่ยให้เพิกถอนได้เลยแล้วที่บริเวณข้างๆก็พิสูจน์กันต่อซึ่งแน่นอนครับว่าจริงๆแล้วมันสมควรจะเพิกถอนเรื่องนี้มาต้องนานแล้วนะครับและศาลก็มีการตัดสินนะครับเพราะว่ามีนะบุคคลที่ใกล้ชิดนะครับกับนักธุรกิจหรือตระกูลดังหรือคนดังนะครับผู้มีอิทธิพลเนี่ยนะครับก็ได้รับนะครับบอกว่าไปซื้อต่อมาแล้วหลังจากนั้นก็มีการต่อสู้กันไปออกโฉนดที่ศาลแล้วก็มีการนะครับฟ้องร้องกันสุดท้ายศาลได้มีการตัดสินให้คนเนี้ยนะครับ เพิกถอนโฉนดของบริเวณนี้บริเวณนี้นะครับแล้วก็ทำการให้ชดใช้ค่าเสียหายด้วยซึ่งแน่นอนครับว่าคนคนนี้นะครับซื้อมาจากนะครับนักการเมืองท้องถิ่นตระกูลดังที่เข้าไปนะครับมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรมี สิทธิ์นะครับหรือไปใช้ประโยชน์นะครับตรงที่ดินนะครับบริเวณเขากระโดงนะครับซึ่งเป็นทรัพย์สมบัติของชาติเนี่ยซึ่งแน่นอนครับตอนนี้มันก็เป็นการตั้งคำถามว่าเอ้ยนะครับจากการที่ขออยู่อาศัยแล้วจู่ๆมามีการออกโฉนดได้ไงมีออกเอกสารสิทธิ์ได้ไงมันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นไงเพราะอะไรนะครับอันนี้ก็คงต้องตรวจสอบกันอย่างที่บอกว่าวันนี้ทวงคืนเอากลับมาเป็นของรัฐเพิกถอนเอกสารสิทธิ์นะครับที่มีการครอบครองทั้งหมดแล้วต้องไปตรวจสอบด้วยว่ามีการทุจริตตรงไหนนะครับมีการทำตรงไหนนะครับมีการเสียหายอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับอย่างกับอันเนี้ยมันก็เห็นชัดเจนแล้วว่าแค่เข้าไปยึดครองศาลยังต้องสั่งให้ชดใช้ถึง สี่จุดแปด ล้านแล้ว บริเวณเขากระโดงทั้งหมดโดยเฉพาะของตระกูลนักการเมืองดังๆเนี่ยถ้าจะไม่ต้องชดใช้อะไรเลยเนี่ยผมว่ามันน่าจะมีอะไรแปลกๆหรือเปล่าเราต้องติดตามเรื่องนี้ครับอย่าให้เรื่องนี้เงียบอ่ะเดี๋ยวเราไปดูย้ำนะครับอันนี้เป็นข้อมูลเดิมที่เอามายกเอามาให้ทุกคนได้รับทราบทุกคนอาจจะลืมไปแล้วทุกคนอาจจะไอ้นี่ไปแล้วแต่อยากให้รู้ว่าศาลเคยมีการ สั่งนะครับให้คนที่ครอบครองเนี่ยนะครับทำการชดใช้ถึง สี่จุดแปด ล้านแล้ววันนี้ถ้ามีการเพิกถอนโดยเฉพาะบริเวณที่นักการเมืองดังนะครับตระกูลดังเนี่ยเข้าไปยึดครองก็ต้องมีการชดใช้ด้วยหรือเปล่านะครับบังคับคดีแล้วนะครับโชว์เอกสารสุภวัฒน์คืนที่ดินเขากระโดง ยี่สิบสี่ ไร่ชดใช้การรถไฟแห่งประเทศไทย สี่จุดแปด ล้านนะครับโชว์เอกสารเนี่ยว่าสุภวัฒน์เกษมสุดเนี่ยคืนที่ดินเขากระโดง ยี่สิบสี่ ไร่พร้อมชดใช้ค่าเสียหาย สี่จุดแปด ล้านหลังการรถไฟแห่งประเทศไทยใช้เวลาเกือบ ห้า ปีบังคับคดีตามคำพิพากษาของศาลฎีกาสืบเนื่องมาจากที่ศาลฎีกาได้มีคำพิพากษาในคดีที่ แปดศูนย์สองเจ็ดทับสองห้าหกหนึ่ง ลงที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกหนึ่ง ว่านายสุภวัฒน์ เกษมสุดโจทย์ไม่มีสิทธิ์ครอบครองที่ดินตามหนังสือรับรองการทำประโยชน์นสสามขอไข่เลขที่สองร้อยหมู่ที่เก้าปัจจุบันอยู่ที่หมู่สิบสามตำบลเสม็ดอำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยเนื้อที่ยี่สิบสี่ไร่สี่ตารางวาที่ซื้อต่อจากนายชัยชิดชอบเนื่องจากที่ดินดังกล่าวอยู่ในเขตที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยบริเวณแยกเขากระโดงอำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์ย้ำนะครับว่ามีการซื้อต่อมาจากนายชัยชิดชอบวันที่เก้าพฤศจิกายนสองห้าหนึ่งสามนายชัยชิดชอบทำข้อตกลงกับการรถไฟขออาศัยอยู่แต่จู่ๆผมไม่แน่ใจว่านายชัยชิดชอบเอามาขายให้กับนายสุภวัฒน์ได้ยังไงเพราะตามข้อมูลนี้บอกว่าซื้อต่อมาจากนายชัยชิดชอบเห็นหรือเปล่าครับ มันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันเป็นเอกสารนสสามขอไข่ด้วยออกมาได้ยังไงในเมื่อตอนนั้นขออยู่อาศัยและชูๆนายชัยชิดชอบนะครับเอามาขายต่อได้มีเอกสารในการเอาไปขายต่อด้วยพร้อมทั้งพิพากษาให้นายสุภวัฒน์ชำระค่าเสียหายจาก จากที่นายสุภวัฒน์เข้าครอบครองทำประโยชน์ในที่ดินดังกล่าวซึ่งคำนวณ จากอัตราราคาเช่านะครับตามระเบียบการรถไฟฉบับที่หนึ่งสองเก้าว่าด้วยการจัดประโยชน์ในทรัพย์สินของ ของการรถไฟแห่งประเทศไทยให้การรถไฟแห่งประเทศไทยเป็นเงินเดือนละ สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทโดยหลังจากที่มีโดยหลังจากมีคำพิพากษาศาลฎีกาแล้วนะครับดังกล่าวออกมาแล้วการรถไฟแห่งประเทศไทยได้ดำเนินการบังคับคดีและขับไล่นายสุภวัฒน์ออกจากพื้นที่พิพาทนั้น มีรายงานว่าหลังจากที่การรถไฟแห่งประเทศไทยใช้เวลาถึงห้าปีในการดำเนินการบังคับให้เป็นไปตามคำพิพากษาของศาลฎีกาคดีที่ แปดศูนย์สองเจ็ดทับสองห้าหกหนึ่ง นั้นล่าสุดเมื่อเดือนธันวาคม สองห้าหกหก นายสุภวัฒน์ได้ชำระหนี้ให้กับการรถไฟแห่งประเทศไทยครบทั้งหมดแล้วเป็นเงินรวมทั้งสิ้น สี่ล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทโดยปรากฏเป็นหลักฐานบัญชีรายรับรายจ่าย เงินนะครับรายรับรายจ่ายเงินครั้งที่หนึ่งสิ้นสุดวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองห้าหก ระหว่างนายสุภวัฒน์โจทก์และนางสมพงษ์วิโสตชุมพลผู้ร้องสอดนะครับกับการรถไฟแห่งประเทศไทยขณะที่ก่อนหน้านี้คือเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกหก นายสุภวัฒน์และนางสมพงษ์ได้ส่งมอบที่ดินตามหนังสือ รับรองการทำประโยชน์นสสามขอไข่เลขที่สองร้อยหมู่ที่เก้าปัจจุบันหมู่ที่สิบสามตำบลเสม็ดอำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์เนื้อที่ ยี่สิบสี่ ไร่สี่ตารางวาให้กับการรถไฟเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับที่บอกว่าเอ๊ะมีการที่ว่าเข้าไปยึดนะครับแล้วก็เข้าไปนี่แล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็มีการไปเอากลับคืนมานะครับศาลสั่งให้กลับคืนแล้วมีการ ให้ชดใช้ค่าเสียหายด้วยนะเป็นค่าเช่าตลอดระยะเวลาเพราะฉะนั้นผมก็เลยว่านี่แหละคือที่ผมอยากจะมานำเสนอว่าอันเนี้ยศาลก็ยังมีคำสั่งให้ชดใช้เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นที่ดินนะครับที่บริเวณทั้งหมดเนี่ยที่มีการเข้าไปยึดครองน่ะก็ต้องมีการ เรียกร้องค่าเสียหายและก็ต้องให้ชดใช้ค่าเสียหายกับการรถไฟด้วยรายงานข่าวแจ้งด้วยว่าในส่วนของการบังคับคดีตามคำพิพากษาของศาลฎีกาในคดีหมายเลขแดงที่ แปดสี่สอง แปดเจ็ดหก ทับ สองห้าหกศูนย์ ลงวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกศูนย์ กับชาวบ้านนะครับสามสิบห้า รายที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ที่ดินและบุกรุกที่ดินของการรถไฟบริเวณแยกเขากระโดงนั้นแม้ว่าการรถไฟจะมีนโยบายให้ชาวบ้านกลุ่มดังกล่าวเช่าที่ดินเพื่ออยู่อาศัยแต่ปรากฏว่าจนถึงปัจจุบันการรถไฟยังไม่มีการทำสัญญาเช่าพื้นที่กับชาวบ้านกลุ่มนี้แต่อย่างใดรวมทั้งไม่มีการขับไล่ออกจากพื้นที่ด้วย สำหรับนายสุภวัฒน์เกษมสุดนะครับเป็นเจ้าของและห้างหุ้นส่วนจำกัดหจก.บุรีเจริญคอนสตรักชั่นณขณะนั้นนะครับโดยเช่าโดยเข้าซื้อหุ้นหจก.บุรีคอนสตรักชั่นจากนายศักดิ์สยามชิดชอบในสัดส่วน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของทุนจดทะเบียนและคิดเป็นจำนวนทั้งสิ้นนะครับหนึ่งร้อยสิบเก้าล้าน หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดห้า ล้านบาทพร้อมทั้งโอนหุ้นของหจก.บุรีเจริญให้กับนายสุภวัฒน์เสร็จเรียบร้อยแล้วก่อนที่นายศักดิ์สยามจะเข้าดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในวันที่ สิบ กรกฎาคม สองห้าหกสอง ซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้ก็มีการตรวจสอบสุดท้ายแล้วก็เป็นนอมินีคุณศักดิ์สยามก็โดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองไป อย่างไรก็ตามต่อมาในเดือนมกราคม สองห้าหกเจ็ด ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่านายศักดิ์สยามเนี่ยยังคงไว้ซึ่งความเป็นหุ้นส่วนนะครับหรือผู้ถือหุ้นในหจก.บุรีเจริญโดยมีนายสุภวัฒน์ครอบครองหุ้นของหจก.บุรีเจริญและดูแลหจก.บุรีเจริญแทนนายศักดิ์สยามมาโดยตลอดอันเป็นการถือหุ้นของรัฐมนตรีอยู่ในความครอบครองหรือดูแลของบุคคลอื่นไม่ว่าทางใดไม่ว่าโดยทางใดเป็นการกระทำอันเป็นการต้องห้ามมาตรา หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับวรรคหนึ่งวงเล็บห้าดังนั้นความเป็นรัฐมนตรีของนายศักดิ์สยามจึงสิ้นสุดลงเฉพาะตัวอันนี้ก็เป็นข้อมูลอย่างที่บอกว่าทำไมผมต้องเอาเรื่องนี้มานำเสนอต่อทำไมผมต้องเอาออกมาพูดเรื่องนี้ต่อก็อย่างที่บอกนะครับว่าที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยเป็นทรัพย์สมบัติชาติที่ใช้ขบวนการนะครับในการเข้าไปยึดครองในการออกเอกสารสิทธิ์ในการเข้าไปทำประโยชน์นานแรมปีนะครับนานแรมปีซึ่งแน่นอนครับการที่วันนี้นะครับการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือนะครับทางกระทรวงมหาดไทยตอนนี้นะครับที่กำลังจะเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ต่างๆแล้วกลับคืนมาเป็นทรัพย์สมบัติชาติยังไม่เพียงพอครับยังไม่เพียงพอย้ำว่ายังไม่เพียงพอต้องมีการเรียกค่าเสียหายค่าชดเชยที่เกิดขึ้นทั้งหมดตลอดระยะเวลา ที่บุคคลเหล่านี้เข้าไปครอบครองนะและใช้ประโยชน์ในที่ดินก็ลองดูดิครับทุนจดทะเบียนแต่ละบริษัทบางบริษัทถึงพันล้านนับทำธุรกิจกันมาอย่างยาวนานจนร่ำรวยมหาศาลนับจากพื้นที่ที่เป็นทรัพย์สมบัติของชาติแล้วจู่ๆจะเอากลับคืนมานับแค่นั้นแล้วบอกให้เช่าต่อทำธุรกิจต่ออะไรต่อผมว่าคงไม่ใช่วันนี้ผมในฐานะประชาชนก็ขอเรียกร้องนับให้การรถไฟแห่งประเทศไทยและหน่วยงานของรัฐต้องฟ้องเรียกค่าเสียหายจากบุคคลที่เข้าไปใช้ประโยชน์มาอย่างยาวนานและต้องทำการตรวจสอบว่ามีขบวนการไหนขบวนการยังไงที่เข้าไปออกเอกสารสิทธิ์แบบนี้มีการทุจริตตรงไหนมีการคอร์รัปชันตรงไหนมีการเอื้อประโยชน์กันตรงไหนต้องจัดการเรื่องนี้ด้วยไม่ใช่เพียงแค่เอากลับมาแล้วให้เช่าต่อบอกว่าทำถูกต้องแล้วคงไม่ได้เพราะนี่คือข้อมูลที่บอกว่า ศาลยังได้ตัดสินให้ชดใช้เพราะฉะนั้นวันนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยต้องฟ้องเรียกค่าเสียหายกับบุคคลที่เข้าไปบุกรุกนะทรัพย์สมบัติและพื้นที่ของรัฐแล้วเอาเอกสารสิทธิ์เอาไปทำประโยชน์เป็นของตัวเองมานานแรมปีอย่าปล่อยให้เรื่องนี้เงียบครับพวกเราทุกคนต้องช่วยกันติดตามเรื่องนี้แน่นอนครับว่าอันนี้ยังไม่ใช่ที่นี่ทีเดียวและยังมีอีกหลายๆที่ทำไปทีละเรื่องละละแล้วเราช่วยกันนะครับทรัพย์สมบัติชาติต้องเอาไว้ให้นะครับลูกหลานเราอนาคตไม่ใช่ปล่อยให้ คนบางพวกบางกลุ่มมายึดถือครองแล้วเอาไปทำประโยชน์สร้างประโยชน์นะครับให้กับตัวเองเราต้องช่วยกันครับ